ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนน ทางเดินเลียบ ริมแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงก็จะอยู่ทางด้านซ้าย ของเรานะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็น บ้านไม้เก่า ของเชียงคานครับ อันนี้ก็ระยะทางประมาณ สี่กิโลนะครับเลาะเลียบฝั่งแม่น้ำโขง วันนี้เป็นวัน ออกพรรษาด้วยนะครับ ที่เชียงคานเขาก็จะมี การไหลเรือไฟคล้ายๆกับไหลเรือไฟที่นครพนมนะครับแต่บรรยากาศที่นี่ก็ จะได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นบรรยากาศที่สงบนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเรือนะครับที่ กำลังจะไปจุดปล่อยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวกำลัง เลื่อนออกมาผ่านต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปจุดปล่อยนะครับซึ่งจะอยู่ต้นน้ำของแม่น้ำโขง นะครับฝั่งของประเทศไทยนะครับ ฝั่งทางด้านขวานั้นก็จะเป็นของสปป.ลาวครับ เมืองชนะคามนะครับสปป.ลาว ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงห้าสิบนะครับ ใกล้ๆพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับแต่ว่า วันนี้น่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์เพราะว่าบรรยากาศก็จะครึ้มๆนะครับ อันนี้เป็นเรือไฟของชาวบ้านครับ มีก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเหมือนที่นครพนมแต่ว่า บรรยากาศที่นี่จะ เงียบๆนะครับไม่อึกระทึกเหมือนที่นครพนม แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็น เป็นไฟของแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใช้ไฟจากตะเกียง ทำให้เวลาเรามานั่งชมนะครับเราก็ ไม่ได้กลิ่นน้ำมันก๊าซนะครับถ้าเป็นแบบตะเกียงเขาจะใช้น้ำมันก๊าซซึ่งจะมีควันออกมาด้วยนะครับก็จะมาโดนเรา ก็เป็น ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับเราก็ดูเป็นแบบสมัยใหม่นะครับก็ได้ความสวยงามเหมือนกัน ส่วนถนนคนเดินที่เป็นขายสินค้านะครับก็จะอยู่ อีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นอีกทางหนึ่ง ก็จะขนานกันไปนะครับ ฝั่งที่เห็นไกลๆนะครับก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับเมืองชนะคาม เอ่อทีแรกว่าจะข้ามไปนะครับ แต่ ทางเจ้าของบ้านที่ไปพักเขาบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วคนฝั่งโน้นนะครับเขาก็ข้ามมาเที่ยวฝั่งนี้แหละ เราข้ามไปเราก็ไม่ได้ดูอะไร มากนะครับแต่ว่าก็ใจก็อยากจะข้ามไปสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้เรา รู้สึกว่าน่าจะมีจักรยานให้เช่านะครับ แล้วก็มีลานให้นั่งดื่มชมบรรยากาศนะครับ ออกพรรษาแล้วก็ดื่มได้ครับ ตรงนี้ มาปั่นจักรยานนะครับมาเดินเล่นก็ได้แต่เดินก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร ก็จะได้ชมนะครับบรรยากาศ บ้านไม้เก่าของเชียงคานนะครับ บางแห่งนะครับเขาก็ยังรักษาความ ความเป็นไม้เก่านะครับคงไว้ไม้เก่าบางแห่งก็ มีการผสม เอาการก่อสร้างแบบสมัยใหม่ก็คือใช้เป็นคอนกรีตเข้ามาแต่ว่าก็ยังคงอนุรักษ์ นะครับสถาปัตยกรรมของ เชียงคานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงเอาไว้ชม พระอาทิตย์ตกนะครับชมบรรยากาศต่างๆของเชียงคาน จะมีสองที่นะครับอีกที่หนึ่งอยู่ด้านบนสูงๆนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านพักครับเรทราคาอยู่ที่ หนึ่งพันนะครับ ถูกสุดนี่น่าจะหนึ่งพันนะครับไปจนถึง น่าจะเป็นสามพันนะครับ ถ้าลึกเข้าไปอีกก็ราคาก็จะถูกลงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นติดแม่น้ำโขงแบบนี้นะครับ ติดริมโขงที่เท่าที่ถามก็ประมาณหนึ่งพันนะครับ แต่ว่าก็จะได้บรรยากาศ แบบ บรรยากาศแบบดีนะครับเนี่ยดู วิวนะครับพระอาทิตย์ตกได้ วันนี้ก็จะมีพี่เขามาเล่นดนตรีเปิดหมวกด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไปยืนชม เนี่ยครับดูโค้งของ แม่น้ำโขงนะครับตรงนู้นก็จะเป็นเรือไฟนะครับที่ชาวบ้านเขาลากไป เดี๋ยวจะไปปล่อยมานะครับแล้วก็ จะเคลื่อนมาตรงเนี้ยนะครับเราก็มานั่งชมตรงนี้ก็ได้ วันนี้นักท่องเที่ยวถือว่าไม่เยอะนะครับเมื่อเทียบกับปีกาย ปีกายมาหลังจากออกพรรษาไปแล้วหนึ่งวันนะครับปีกายนะครับไม่ใช่ปีนี้ คนเนี่ยเยอะกว่านี้มาก ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม บรรยากาศของถนนคนเดินนะครับทางด้านใน ด้านในเนี่ยจะมีของกินนะครับมีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะมากมายครับ ซอยนี้ก็เป็นซอยที่ ผมไปพักนะครับ ที่พักก็เดินออกมาประมาณ สามสิบเมตรนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยครับ อันนี้เป็นของฝากของที่ระลึกนะครับ เป็นกระเป๋าต่างๆพวงกุญแจนะครับ มีเยอะแยะมาก ใครอยากจะได้เสื้อที่เป็นของเชียงคานนะครับจะมี ผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าย้อมคาม นะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลย ระยะทางจากนี้ไปจนสุดถนนคนเดินนะครับประมาณสองกิโลนะครับ ก็คงจะไม่ถ่ายทั้งหมดนะครับถ่ายเพียงคร่าวๆนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ เชียงคานจังหวัดเลยครับ มีที่เที่ยวมีของกินเยอะแยะมากมายครับ ก็เดี๋ยว พบกันนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นตอนเย็นนะครับดูบรรยากาศ ไหลเรือไฟ ครั้งแรกที่เชียงคานนะครับยังไงก็ กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อๆไปนะครับ